สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพจากทาง Panasonic นะครับ เป็นเลเซอร์ พี ที วี เอ็ม แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ความสว่าง เจ็ดพัน ลูเมนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้ามือสองนะครับ มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับ รุ่นนี้สามารถนะครับเอาเสียงออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับผม อ่า แล้วรุ่นนี้ก็นะครับมีสามารถปรับเลนชิดไปซ้ายไปขวาแล้วก็ขึ้นบนล่างได้เลยนะครับ มี rack นะครับ มี rack แถมมาให้ด้วยนะครับ rack จากทางพี่เล็กช่างเล็กมณฑลเจ็ดนะครับ สวยๆเลย คุณภาพมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวชมภาพสวยๆนะครับ นี่เลย รุ่นนี้นะครับสามารถปรับจอโค้งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ เมนูปรับจอโค้ง เพราะหลายๆท่านนะครับ พี่พี่หนังกลางแปลงที่เป็นจอโค้งกันนะครับ ประสบปัญหาเวลาฉายหนังจอโค้งแล้วภาพมันจะล้นตรงกลางนะครับ Panasonic รุ่นนี้ช่วยท่านได้นะครับ กดเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ มาที่การจัดวางนะครับ แล้วก็ไปที่ปรับจอภาพนะครับ แล้วก็กดมาที่การชดเชยภาพโค้งนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เห็นครับว่าความโค้งเห็นไหมครับ นะครับ อ่าถ้าเราบีบนะครับ เห็นตัวเลขวิ่งไหมครับ เนี่ยโค้งแล้วครับ โค้งได้ดั่งใจเลยครับ อยากได้โค้งขนาดไหนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับจอเรานะครับ เพราะจอเราโค้งแบบไหนนะครับ นี่เลยนี่ครับ สามารถปรับจอโค้งได้ แบบนี้เลยนะครับ เห็นความโค้งไหมครับ จอโค้งนี่มันมีมนต์เสน่ห์สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโหมดปกตินะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เข้าไปสู่โหมดปกตินะครับ ปรับง่ายครับ ปรับง่าย รุ่นนี้นะครับ ปรับจอโค้ง เสร็จแล้วครับ นี่เลย ภาพสวยๆนะครับ สนใจก็ทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นมือสองนะครับ ชั่วโมงหลอด อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชั่วโมงเลเซอร์ว่าใช้ไป เท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ พร้อมๆกันไปเลย นะครับ ไปที่นะครับ การตั้งค่าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไปที่สถานะ นะครับ รุ่นนี้เพิ่ง เพิ่งใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดชั่วโมงเองนะครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับ เพราะรุ่นนี้ใช้ได้ถึง สองหมื่น ชั่วโมงนะครับ นะฮะ เหมือนได้เครื่องใหม่เลยนะครับ ราคามือสองนะครับ นี่นะครับ ชั่วโมงหลอด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชั่วโมง นะครับ ตัวนี้รองรับ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าได้หนังที่เป็น หกสิบ เฟรมนี่ภาพสวยมากเลยนะครับ ถอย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  นะครับรุ่นนี้ก็เวลาปรับโฟกัสนะครับปรับที่หน้าเลนได้เลยนะครับปรับอย่างนี้นะครับ ให้ปรับโฟกัสที่หน้าเลนแบบนี้นะครับขยายภาพด้วยเหมือนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะขยายภาพ ให้ชมนะครับ นี่นะครับ ปรับโฟกัสหน้าเลน แล้วก็สามารถขยายใหญ่ได้นะครับ เนี่ยครับหนังเต็มจอละ อืมนี่ครับ แล้วก็เป็นเลน shift นะครับคอยดูเราจะ shift เลนลงมานะครับปุ่มนี้นะครับ shift เลนลงมานะครับนี่ฮะ โดยที่ไม่ต้องหากระดาษรองนะครับนี่เลยนะครับง่ายครับใช้งานง่าย ภาพสวยๆ นะครับ บอกเลยว่าจอสิบเมตรนะครับสีสันสวยงามแบบนี้แน่นอนนะครับ ภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูนะครับ ภาพมันสวยจริงๆครับ มันจะดูแบบดูขาวดูนุ่มสบายตานะครับ
กูจำไม่ได้เหี้ย
นี่นะครับ สำหรับสาวกพานานะครับจัดได้เลยครับราคานี้ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมแหลกเลยนะครับ
ตอนผมไปซื้อเขาเขียนว่าเจ๊นกไข่สดเขาเขียนว่าเจ๊นกไข่เน่าผมก็บ่ซื้อเลยครับ ก็มาตอบผมว่า อุ้ยมาหา
ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ